ข้าพเจ้านอนลงและหลับไป ข้าพเจ้ากลับตื่นขึ้นเพราะพระเจ้าทรงอุปถัมภ์ข้าพเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงปกป้องลูกในยามค่ำคืน ในขณะที่ลูกนอนหลับ เมื่อลูกตื่นขึ้นมาก็ได้พบกับความรักมั่นคงของพระองค์ ซึ่งเป็นของใหม่ในทุกเวลาเช้า วันนี้ลูกขอมอบให้พระองค์เป็นผู้ครอบครอง ความคิด จิตใจ และจิตวิญญาณ ให้ทุกสิ่งที่ผ่านชีวิตของลูกเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระบิดา ขอให้วันนี้ลูกจะสามารถเป็นพรต่อผู้คนได้อย่างมากมาย ทั้งคำพูด การกระทำ และทุกสิ่งที่ลูกได้สำแดงออกไป ขอให้ผู้คนได้สัมผัส และได้เห็นพระเยซูคริสต์ในชีวิตของลูก ลูกอธิษฐานมอบฝากวันนี้ไว้กับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ขอพระเจ้าแห่งความหวัง ทรงโปรดให้ท่านบริบูรณ์ด้วยความชื่นชมยินดี และสันติสุขในความเชื่อ เพื่อท่านจะได้เปี่ยมด้วยความหวัง โดยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้าแต่พระเจ้าที่รัก ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับความชื่นชมยินดี และสันติสุขของพระเจ้าที่ครอบครองจิตใจ จึงทำให้ลูกสามารถเผชิญกับทุกสิ่งได้ ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะเป็นอย่างไร เพราะโดยพระองค์ทำให้ลูกมีชัยอย่างเหลือล้น เพราะโดยพระองค์ลูกจึงปลอดภัย เพราะโดยพระองค์ลูกจึงมีสันติสุข ลูกรู้ว่าลูกสามารถวางใจในพระสัญญาของพระองค์ได้ จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่า จงชื่นชมยินดีเถิด ลูกขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน เหตุฉะนั้นเมื่อเราได้เป็นคนชอบธรรมเพราะความเชื่อแล้ว เราจึงมีสันติสุขในพระเจ้าทางพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา พระบิดาที่รัก ลูกเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ลูกเป็นผู้ชอบธรรมแล้วโดยทางพระเยซูคริสต์ ลูกทำทุกอย่างด้วยความเป็นเลิศ โดยพระเยซูคริสต์ที่อยู่ในลูก เมื่อลูกรู้ว่าลูกเป็นใคร ลูกจะสามารถดำเนินชีวิตอย่างผู้มีชัยชนะ ลูกมั่นใจและเชื่ออย่างสุดหัวใจว่าการจัดเตรียมของพระองค์มีอย่างครบบริบูรณ์ในชีวิตของลูก ลูกขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ท่ามกลางความทุกข์ยากลำบาก ลูกยังมีความหวังได้ พระเจ้าที่รัก ความหวังของลูกเกิดจาก ความมั่นใจว่าสิ่งดีจะเกิดขึ้น เพราะความหวังของลูกอยู่ในพระเจ้าที่ลูกเชื่อและไว้วางใจ ลูกจะคาดหวังในพระสัญญา คาดหวังในสิ่งดีที่มาจากพระองค์ คาดหวังในการช่วยกู้ คาดหวังในการดูแล ในการจัดเตรียม และในความรักของพระองค์ ลูกจะมองข้ามสถานการณ์ที่ยากลำบาก แม้ว่าลูกกำลังเผชิญกับความทุกข์อย่างหนัก ลูกจะมองผ่านม่านหมอกของความทุกข์ ด้วยแสงแห่งความหวังที่ส่องผ่านความรักของพระเจ้ามาถึงชีวิตของลูก จิตใจของลูกสงบคอยท่าพระเจ้าแต่องค์เดียว เพราะความหวังของลูกมาจากพระองค์ ลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน พระเจ้าพระบิดา พระองค์ทรงเป็นความรักและความจริง เป็นผู้ให้ชีวิตและปกป้องชีวิต ท่ามกลางสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้ จิตใจของลูกเต็มไปด้วยความหวาดกลัว จนมองไม่เห็นว่าจะต้องเดินต่อไปอย่างไร พระคัมภีร์ได้กล่าวว่า อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาด เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะหนุนกำลังเจ้า เราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเรา พระองค์ได้ตรัสว่า เราเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต ลูกรู้ว่า โดยพระองค์ จิตวิญญาณของลูกได้รับความรอดแล้ว โดยพระเยซูคริสต์ ลูกเป็นไทแล้ว เพราะพระองค์มีชัยชนะเหนือความตาย ลูกขอพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เป็นโล่ป้องกันชีวิต ขอความรักของพระองค์ห่อหุ้ม ปลอบโยนจิตใจที่หวาดกลัวของลูก ลูกขอเชื่อมั่นว่าชีวิตและความปลอดภัยอยู่ในพระองค์แล้ว ลูกจะมีชีวิตที่เป็นพร และสำแดงความห่วงใยของพระองค์แก่ผู้อื่นต่อไป ลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน พระเจ้าตรัสว่า เมื่อเขาร้องทูลเรา เราจะตอบเขา เราจะอยู่กับเขาในยามยากลำบาก เราจะช่วยเขาให้พ้นและให้เกียรติเขา เมื่อคนชอบธรรมร้องทูลขอ พระเจ้าทรงสดับและทรงช่วยเขาให้พ้นจากความยากลำบากทั้งสิ้นของเขา พระบิดาที่รัก เวลานี้ลูกรู้สึกท้อแท้และสิ้นหวัง จากสถานการณ์จากสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้น ความทุกข์ใจท่วมท้นจิตใจของลูก ลูกรู้ว่าพระองค์จะช่วยกู้ลูก ออกจากความทุกข์และความสิ้นหวัง ลูกขอยึดพระสัญญาของพระองค์ ขอทรงประทานความเชื่อที่เข้มแข็งให้แก่ลูก ขอให้ลูกเพ่งมองไปที่พระองค์ มากกว่าสถานการณ์เลวร้ายที่สายตามองเห็น ลูกขอบคุณพระเจ้า ที่ความทุกข์ยากจะทำให้ลูกวางใจในพระองค์ ลูกขอมอบชีวิตของลูกไว้ในพระหัตถ์และการครอบครองของพระองค์ ลูกขอบคุณพระเจ้า ลูกจะผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งความมืดมิดนี้ไปได้ ด้วยกำลัง ด้วยพระคุณที่มาจากพระองค์ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ถ้าพระเจ้าทรงนำย่างเท้าของมนุษย์คนใด และคนนั้นพอใจในมรรคาของพระองค์ แม้เขาล้ม เขาจะไม่ถูกเหวี่ยงลงเหยียดยาว เพราะว่าพระหัตถ์พระเจ้าพยุงเขาไว้ พระเจ้าที่รัก ขอทรงนำย่างเท้าของลูก ให้ทุกๆวันลูกได้รู้ถึงน้ำพระทัย และแผนการอันล้ำลึกของพระองค์ ให้ลูกได้เข้าใจในถ้อยคำของพระองค์อย่างลึกซึ้ง ขอทรงสอนให้ลูกเดินไปในพระมรรคาของพระองค์ ขอทรงช่วยลูก ขอทรงจูงมือและประคองลูกไว้ หากลูกพลาดพลั้งหรือล้มลง ลูกขอบคุณพระสัญญาของพระองค์ ในสดุดีที่บอกว่า พระเจ้าผู้ทรงเอากำลังคาดเอวของข้าพเจ้าไว้ และทรงกระทำให้ทางของข้าพเจ้าปลอดภัย พระองค์ทรงกระทำให้เท้าของข้าพเจ้า เหมือนอย่างตีนกวางตัวเมีย และทรงวางข้าพเจ้าไว้บนที่สูง ลูกขอบคุณพระเจ้าสำหรับการทรงนำย่างเท้าของลูกและความมั่นคงปลอดภัยในการใช้ชีวิต ลูกขอบคุณที่นำลูกไปในหนทางที่ถูกต้อง และทรงเฝ้ามองดูลูกตลอดเวลา ลูกขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ในขณะที่ลูกรู้สึกหวาดกลัว สับสน กระวนกระวายใจ รู้สึกหนักอึ้ง ไม่มีความสงบภายในใจ พระคัมภีร์ได้กล่าวว่า ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ เป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริง พระเจ้าพระบิดา ลูกขอตัดสินใจเชื่อในถ้อยคำแห่งความจริง ลูกขอปฏิเสธในสิ่งที่สายตาได้มองเห็น ลูกขอเชื่อว่าสิ่งใดที่พระเจ้าได้ตรัสไว้ สิ่งนั้นจะต้องเกิดขึ้น บัดนี้ความหวังของลูกอยู่ในพระสัญญาของพระองค์ ลูกเชื่อและหวังว่าสิ่งดีจะเกิดขึ้นท่ามกลางสิ่งเลวร้าย ลูกเชื่อและหวังว่าพระเจ้าจะเปลี่ยนสิ่งร้ายให้กลายเป็นดี ลูกขอยึดมั่นในความเชื่อและจะไม่หวั่นไหว ลูกขอมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริง ลูกขอพักสงบ นิ่ง ท่ามกลางพายุ เพราะทุกสิ่งที่ลูกทูลขอด้วยความเชื่อลูกจะได้รับ ลูกขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน เรามอบสันติสุขไว้ให้แก่ท่านทั้งหลาย สันติสุขของเราที่ให้แก่ท่านนั้น เราให้ท่านไม่เหมือนโลกให้ อย่าให้ใจของท่านวิตกและอย่ากลัวเลย ในโลกนี้ลูกพบเจอแต่ความผิดหวัง การเปลี่ยนแปลงและความไม่แน่นอน ความสุขในโลกนี้เป็นความสุขที่ไม่จีรังยั่งยืน แต่พระสัญญาของพระเจ้านั้นมั่นคงและไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ว่าลูกจะอยู่ท่ามกลางปัญหา ท่ามกลางความไม่แน่นอน หรือสิ่งเลวร้ายใดๆก็ตาม ลูกรู้ว่าพระเจ้าคือผู้ที่อยู่เคียงข้างลูกเสมอ แม้ในวันที่ลูกอ่อนแอและย่ำแย่อย่างที่สุด ลูกขอบคุณสันติสุขของพระเจ้าที่ครอบครองจิตใจของลูก ลูกจะรอคอยพระสัญญาของพระองค์ด้วยความชื่นชมยินดี ลูกจะเรียนรู้ที่จะขอบคุณท่ามกลางปัญหาที่เกิดขึ้น จะไม่มีสิ่งใดมาแย่งสันติสุขที่พระองค์มอบให้แก่ลูกได้ ลูกขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน พระบิดาที่รัก พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่รักลูกทั้งหลาย ขอบคุณพระเจ้าที่นำเรากลับไปมีความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระองค์ ผ่านทางพระเยซูคริสต์ เวลานี้ลูกอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่กำลังมีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัว ความสัมพันธ์ระหว่างญาติสนิทมิตรสหาย หรือความสัมพันธ์ในรูปแบบใดก็ตาม ในความไม่สมบูรณ์ของเราซึ่งเป็นมนุษย์ ที่หลายครั้งเรามีความขัดแย้ง เราสร้างบาดแผล สร้างรอยร้าว สร้างความเจ็บปวดให้แก่กันและกันอยู่เสมอ ขอพระเจ้าทรงโปรดยกโทษในความผิดพลาดเหล่านั้น ขอทรงฟื้นฟูความสัมพันธ์ขึ้นมาใหม่ ขอทรงเยียวยาทุกบาดแผล ทุกความเจ็บปวดในใจ ให้เราสามารถยกโทษและให้อภัยต่อกันและกันได้ และให้กลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีเหมือนดังเดิม ในมัทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 14 ได้กล่าวว่า ถ้าท่านยกความผิดของเพื่อนมนุษย์ พระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์ จะทรงโปรดยกความผิดของท่านด้วย ลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน พระเจ้าพระบิดา พระองค์ทรงเป็นความรักอันมั่นคง ทรงถ่อมสุภาพ ทรงเมตตากรุณา ทรงกริ้วช้าและทรงให้อภัย ลูกอธิษฐานขอพระองค์ทรงเป็นศูนย์กลางในครอบครัวของลูก และพี่น้องผู้เชื่อทุกคน ขอความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่น เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ที่มีพระองค์เป็นแบบอย่างเกิดขึ้นและเป็นจริงในครอบครัวของลูก ขอการเจิมของพระองค์มาเหนือสมาชิกทุกคนในครอบครัว ให้ทุกคนประกอบไปด้วยสติปัญญา ความรอบรู้ที่มาจากพระองค์ ขอสุขภาพที่ดีเลิศเป็นของทุกคน ขอการปกป้อง ขอการอารักขาของพระองค์ ปกคลุม ล้อมรอบชีวิตของทุกคนไว้ ขอความโปรดปราน ขอการอวยพรอย่างมั่งคั่งของพระองค์ สถิตอยู่เหนือชีวิตของสมาชิกทุกคนในครอบครัวของลูกตลอดไป ให้เรามีชีวิตที่สำแดงถึงความรัก และพระลักษณะของพระองค์ ผ่านชีวิต ผ่านการกระทำ และความคิดของเรา ลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน เพราะว่าเราคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้า ยึดมือขวาของเจ้าไว้ คือเราเองพูดกับเจ้าว่า อย่ากลัวเลย เราจะช่วยเจ้า พระเจ้าพระบิดา เวลานี้ลูกกำลังถูกความกลัวโหมกระหน่ำเข้าสู่ชีวิต จนหาทางออกไม่เจอ ลูกรู้สึกสับสนเหลือเกิน พระเจ้าคือที่พึ่งเดียวของลูก ขอพระองค์ช่วยลูกให้หลุดพ้นจากความกลัวที่ผูกมัดชีวิตของลูกไว้ ขอลูกมีชัยชนะเหนือความกลัวทั้งสิ้น ขอสันติสุขของพระเจ้าคุ้มครองจิตใจและความคิดของลูก ลูกขอซ่อนตัวอยู่ภายใต้ปีกของพระองค์ ลูกขอเชื่อในพระสัญญาของพระองค์ ว่าผู้ที่วางใจในพระองค์จะปลอดภัย ขอทรงทำงานภายในจิตใจของลูก ให้ลูกมีความเชื่ออย่างไม่ต้องสงสัย ให้ลูกมีความไว้วางใจอย่างมั่นคง ขอบคุณที่พระเจ้าเปลี่ยนความกลัวในจิตใจ ให้กลายเป็นความกล้าหาญ ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของลูก ขอบคุณที่ลูกได้รับชัยชนะ โดยผ่านทางพระเยซูคริสต์ ลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
จิตใจของข้าเอ๋ย จงถวายสาธุการแด่พระเจ้า และอย่าลืมพระราชกิจอันมีพระคุณทั้งสิ้นของพระองค์ ผู้ทรงอภัยความชั่วทั้งสิ้นของท่าน ผู้ทรงรักษาโรคทั้งสิ้นของท่าน ผู้ทรงไถ่ชีวิตของท่านมาจากปากแดนผู้ตาย ผู้ทรงสวมความรักมั่นคงและพระกรุณาให้ท่าน ผู้ทรงให้ท่านอิ่มด้วยของดีตลอดชีวิตของท่าน วัยหนุ่มของท่านจึงกลับคืนมาอย่างวัยนกอินทรี ข้าแต่พระเจ้าที่รัก ลูกขอบคุณของประทานอันดีทุกอย่างที่ทรงมอบให้แก่ลูก ลูกขอบคุณสำหรับการจัดเตรียมและพระพรนานาประการที่ทรงประทานให้ ลูกขอบคุณความรักอันมั่นคงของพระองค์ จิตใจของลูกขอถวายสาธุการแด่พระนามบริสุทธิ์ของพระองค์ ลูกขอบคุณพระองค์ด้วยสิ้นสุดใจ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
เมื่อเขาร้องทูลเรา เราจะตอบเขา เราจะอยู่กับเขาในยามยากลำบาก เราจะช่วยเขาให้พ้นและให้เกียรติเขา เราบอกเจ้าแล้วมิใช่หรือว่า ถ้าเจ้าเชื่อก็จะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ขอทรงประทานความเชื่อที่มั่นคงให้แก่ลูก ให้ลูกเชื่อและวางใจอย่างไม่สงสัย ลูกขอมอบอนาคตที่มองไม่เห็นไว้ในแผนการของพระเจ้า ลูกขอมอบสุขภาพของลูกและคนที่ลูกรักไว้ในการดูแลของพระเจ้า ลูกขอมอบปัญหาและความกลัวที่มีไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้า ลูกขอบคุณพระเจ้าด้วยหัวใจที่สรรเสริญและขอบพระคุณ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน เราจะไม่ละท่านหรือทอดทิ้งท่านเลย พระเจ้าที่รัก ลูกรู้ว่าพระองค์ทรงรักและห่วงใยลูก พระองค์ทรงมีแผนการที่ดีเลิศสำหรับชีวิตของลูก เมื่อลูกเกิดความทุกข์ ตกอยู่ในภาวะคับขันไร้ซึ่งหนทาง แต่พระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยของลูก เป็นที่พึ่งของลูก ขอโปรดนำลูก ช่วยกู้ลูก ให้สามารถผ่านพ้นปัญหาเหล่านี้ เพื่อลูกจะได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ผ่านความทุกข์ยากลำบากที่ลูกเผชิญ ฝ่ายมนุษย์ก็เหลือกำลังที่จะทำได้ แต่พระเจ้าสามารถกระทำให้สำเร็จได้ทุกสิ่ง ลูกเชื่อและมั่นใจว่า พระองค์จะช่วยกู้ลูกออกจากปัญหา ด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ ลูกจะรอคอยการช่วยกู้และพระสัญญาของพระองค์ ด้วยใจแห่งการสรรเสริญและไว้วางใจ ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน พระเจ้าที่รัก ท่ามกลางวิกฤตการณ์ของโลกนี้ที่วุ่นวายยุ่งเหยิง ปัญหามากมายทำให้จิตใจของลูกเกิดความเครียด กระวนกระวาย เหน็ดเหนื่อย อ่อนล้า อ่อนแรง ลูกขอเข้ามาพักพิง พักสงบในการสถิตของพระองค์ ลูกขอวางภาระที่แบกบนบ่าไว้ที่เบื้องพระบาทของพระองค์ ทั้งความกลัว ความวิตกกังวล และความเหน็ดเหนื่อย ลูกปรารถนาที่จะเข้ามาพักสงบในการงานที่สำเร็จแล้วของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขน จงเอาแอกของเราแบกไว้แล้วเรียนจากเรา เพราะว่าเราสุภาพและใจอ่อนน้อม และจิตใจท่านทั้งหลายจะได้พัก ลูกขอเชื่อวางใจในถ้อยคำของพระองค์ ขอช่วยลูกที่จะไม่ถูกล่อลวงไปในกับดักของโลกนี้ ให้ลูกตระหนักว่าลูกเป็นผู้ใดในพระเยซูคริสต์ เพื่อลูกจะได้พักสงบและมีสันติสุขอย่างแท้จริง ลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
เพราะพระพิโรธของพระองค์นั้นเป็นแต่ชั่วขณะหนึ่ง และความโปรดปรานของพระองค์นั้นตลอดชีวิต การร้องไห้อาจจะอ้อยอิงอยู่สักคืนหนึ่ง แต่ความชื่นบานจะมาในเวลาเช้า ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ลูกขอบคุณสำหรับความรักความเมตตาอันยิ่งใหญ่ ลูกขอบคุณที่ทรงอดทนนานต่อชีวิตของลูก หลายครั้งที่ลูกหลงหายออกจากทางของพระองค์ พระองค์ก็ทรงตามหาลูก รอคอยลูกให้กลับมา ลูกขอดำเนินชีวิตในหนทางในการปกป้อง ในการอารักขาของพระองค์ตลอดวันคืนชีวิตของลูก เพื่อลูกจะมีประสบการณ์ในความโปรดปรานของพระองค์ ลูกอธิษฐานขอบพระคุณในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาด เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะหนุนกำลังเจ้า เราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเรา พระเจ้าที่รัก ลูกขอบคุณสำหรับชัยชนะเหนือความกลัว โดยพระองค์นั้นทรงเป็นความเข้มแข็ง เป็นความกล้าหาญในชีวิตของลูก เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ประทานใจที่ขาดกลัวแก่ลูก แต่ประทานใจที่ประกอบด้วยฤทธานุภาพ ความรัก และการบังคับตนแก่ลูก ดังนั้นลูกจึงมีชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความกล้าหาญ จะไม่มีความกลัวใดๆในชีวิตอีกต่อไป มีแต่ความเชื่อและไว้วางใจในพระเจ้าเท่านั้น ลูกขอบคุณชัยชนะเหนือความกลัว อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายมีใจกล้าเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณ เพื่อเราจะได้รับพระเมตตาและได้รับพระคุณ ที่จะช่วยเราในขณะที่เราต้องการ การมีคุณของเราก็พอแก่เจ้าแล้ว เพราะความอ่อนแอมีที่ไหน เดชของเราก็มีฤทธิ์ขึ้นเต็มขนาดที่นั่น พระเจ้าที่รัก ลูกขอบคุณความรัก พระเมตตาคุณ การปกป้อง การช่วยเหลือ การช่วยกู้ การเลี้ยงดู และการอวยพรของพระองค์ที่ทรงมีต่อชีวิตของลูก ลูกสามารถร้องขอกำลังและการช่วยกู้ของพระองค์ เพราะพระองค์คือที่พึ่งพิงเดียวของลูก ที่ลูกเชื่อและไว้วางใจ บัดนี้ลูกเข้ามาหาพระองค์ด้วยใจที่สำนึกในพระคุณของพระองค์ ลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน พระเจ้าตรัสว่า เพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ เพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้า พระเจ้าที่รัก ลูกขอบคุณพระบิดาในสวรรค์สำหรับแผนการอันดีเลิศที่ได้วางเป้าหมายและวัตถุประสงค์อย่างจำเพาะเจาะจงลงในชีวิตของลูกนำมาซึ่งสวัสดิภาพ ความหวังใจและอนาคต วันนี้ลูกขอตัดสินใจยอมรับและเลือกดำเนินชีวิตตามแผนการของพระองค์ เพื่อให้ชีวิตของลูกสำเร็จตามน้ำพระทัยของพระองค์ และเกิดผลเติบโต เป็นพรต่อผู้คนที่ได้พบเห็น อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
จงรักกันและกันฉันพี่น้อง ส่วนการให้เกียรติแก่กันและกันนั้น จงถือว่าผู้อื่นดีกว่าตัว เวลานี้ ลูกคุกเข่าลงต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ ลูกขออธิษฐานเพื่อสมาชิกทุกคนในครอบครัว ขอความรัก ขอการปกป้องที่มาจากพระองค์ อยู่เหนือความสัมพันธ์ของทุกคนในครอบครัว ให้พ้นจากการแตกแยก หรือการทะเลาะเบาะแว้ง หรือการบาดหมางใจใดๆ ขอพระเจ้าทรงเติมใจให้เต็มล้นด้วยความรักของพระองค์ ประทานความเข้าใจและการให้อภัยอย่างบริบูรณ์ ลูกขออธิษฐานเป็นพิเศษ เพื่อความสัมพันธ์ที่แนบแน่นมีความสุข และอิ่มเอมใจของทุกคนในครอบครัว ตลอดทั้งการใช้ชีวิต การสื่อสารที่จะเกิดขึ้นภายในครอบครัว โปรดช่วยให้ทุกคนรัก เห็นคุณค่า ชื่นชม และเคารพซึ่งกันและกัน เพื่อที่ความผูกพันที่พระเจ้าทรงสถาปนาเหนือครอบครัวไว้นั้น จะไม่มีวันขาดสะบั้นลงไปได้เลย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ยามเมื่อท่านทั้งหลายเกิดความกลัว จงยึดพระสัญญาของพระเจ้า และประกาศถ้อยคำของพระองค์ อิสยาห์บทที่ 43 ข้อที่ 1 กล่าวว่า บัดนี้พระเจ้าผู้ได้สร้างและปั้นท่านตรัสดังนี้ว่า อย่ากลัวเลย เพราะเราได้ไถ่เจ้าแล้ว เราได้เรียกชื่อเจ้าตามชื่อ เจ้าเป็นของเรา สดุดีบทที่ 56 ข้อที่ 11 กล่าวว่า ในพระเจ้าข้าพระองค์วางใจอย่างปราศจากความกลัว คนจะทำอะไรแก่ข้าพระองค์ได้ อิสยาห์บทที่ 43 ข้อที่ 5 กล่าวว่า อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า สดุดีบทที่ 27 ข้อที่ 1 กล่าวว่า พระยาเวห์ทรงเป็นความสว่างและเป็นความรอดของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะกลัวผู้ใดเล่า พระยาเวห์ทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งแห่งชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะเกรงผู้ใดเล่า สดุดีบทที่ 23 ข้อที่ 4 กล่าวว่า แม้นข้าพระองค์จะเดินฝ่าหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆ เพราะพระองค์สถิตกับข้าพระองค์ คทาและธารพระกรของพระองค์ปลอบโยนข้าพระองค์ สดุดีบทที่ 56 ข้อที่ 3 ถึงข้อที่ 4 กล่าวว่า เมื่อข้าพระองค์กลัว ข้าพระองค์วางใจในพระองค์ ในพระเจ้าผู้ที่ข้าพระองค์สรรเสริญพระวจนะ ในพระเจ้าข้าพระองค์วางใจ ข้าพระองค์จะไม่กลัว เนื้อหนังจะทำอะไรข้าพระองค์ได้ ลูกขออธิษฐานตามพระสัญญาของพระองค์ ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
พระเจ้าพระบิดา เวลานี้ความทุกข์ของลูกหนักหนาเหลือเกิน ลูกหมดกำลัง ลูกยอมแพ้จนไม่อยากจะสู้ หรือมีชีวิตอยู่ในโลกนี้อีกต่อไป แต่ในพระเจ้านั้นมีความหวัง ชีวิตของลูกเป็นของขวัญที่ทรงประทานให้ ขอทรงช่วยให้ลูกพ้นจากความทุกข์ทรมาน ขอทรงเสริมเรี่ยวแรงกำลังให้แก่ลูก ขอประทานชีวิตใหม่ให้แก่ลูกให้ลูกได้พบกับแสงสว่างและทางออกของพระองค์ ขอพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะทำงานในชีวิต ขอบคุณชีวิตนี้ที่เป็นของขวัญที่ล้ำค่าจากพระบิดา ที่ทรงรักและหวงแหนชีวิตของลูก ขอบคุณความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมนเราได้รู้จักเจ้าก่อนที่เราได้ก่อร่างตัวเจ้าในครรภ์ และก่อนที่เจ้าจะคลอดจากครรภ์เราก็ได้กำหนดตัวเจ้าไว้ วันนี้ลูกอาจไม่รู้ว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ แต่พระสัญญาของพระองค์ที่บอกกับลูกว่า เพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ เพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้า ลูกจะขอยึดพระสัญญาของพระองค์ไว้ด้วยความเชื่อ ดังนั้นอนาคตของลูกก็อยู่ในพระหัตถ์และอยู่ในแผนการของพระองค์แล้ว จึงไม่มีสิ่งใดที่ลูกจะต้องกังวลอีกต่อไป ลูกขอวางใจและเชื่อมั่นพระองค์อย่างสิ้นสุดใจ ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน